Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับกันเข้ามาแล้วนะครับในช่วงวันเวลาดีๆวันหยุดแห่งนี้นะครับผมวันที่ลีกกำลังระเบิดและระอุอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งผมมันไม่มีสิทธิ์ตีอ่ะ <laughs> พูดเลยมันไม่มีสิทธิ์ตีอ่ะโอ้โหเอ้ยเจ็บแป๊บ <laughs> คนไม่มีสิทธิ์ก็ไม่ต้องพูด <laughs> อ่าเมื่อไม่มีสิทธิ์เล่นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรนะครับอ่าผู้แพ้ผู้แพ้ตลอดกาลในลีกนี้ <laughs> แต่ว่าก็ยังมีแพ็คประจำวันดีๆที่อ่ารอคอยเราอยู่นะครับอ่าเมื่อเรามีเวลาว่างเยอะเราก็มีเวลาฟาร์มเยอะไง <laughs> ถูกใจใส่ฟาร์มเลยทีเดียว ก็ทรัพยากรเราก็จะมีเยอะกว่าคนอื่นไงเราคิดง่ายๆแค่นี้นะครับอย่าไปคิดอะไรมันเยอะนะอ่ะไปดูที่ลูกโลกกันนะครับก็มีอะไรใหม่ก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยมี choice ให้เราเลือกว่าโอเค อ๋อเป็น Cat of the Titan นะครับอ่าใน ยังต้องเรียกว่าอะไรดีแพ็คหน้านะครับเออศึกหน้าศึกหน้านะครับก็จะมีสามตัวให้เราเลือกครับก็จะมีอะไรอ่ะ อีดิอะไรอ่ะอีดิตัสเหรออีดิตัสแล้วก็ยูยูมูนาซอรัสนะครับแล้วก็อากิรอนนะครับอ่า ถ้าเป็นเพื่อนๆจะเลือกตัวอะไรกัน <laughs> ถ้าเป็นผมอะไรอ่าผมจะเลือกเต่าอากิรอนนะเพราะผมชอบไง <laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่าผมเลือกอากิรอนแล้วกันนะ เอฟ ซี เลือกคนไหนก็ไอเลือกตัวไหนพี่คนไหนดีเลือกตัวไหนก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับแต่ผมเลือกตัวนี้นะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยเหตุผลมีอย่างเดียวคือกูชอบอ่ะ <laughs> อ่ะโอเค เลือกไปเลยนะครับอ่ะรับของรางวัลกันซะหน่อยสองร้อยห้าสิบดินเอนะครับโหกำลังต้องการจะจัดเลยนะอ่ะไปดูแพ็คกันนะครับว่า จะมีแพ็คอะไรดูเดือดแค่ไหนนะอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆเข้ามาละสรุปผลลีกก่อน อ่าพี่ก็อยู่ต้องเรียกว่าอะไรดี แรงธรรมดา <laughs> แรงปกตินะครับอ่าอันดับที่หนึ่งร้อยวู้ <laughs> โอเครู้เรื่อง <laughs> ก็ยังไม่ได้เข้าไปตีเลยสักครั้งหนึ่งนะครับเฮ้ยเรามีหลายตัวกว่าที่คิดนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีต้องหกตัวแน่ก็นึกว่าโอ้โหมีน้อยนะครับก็โอเคมีหกตัวก็พอไหวอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าก็จะไม่เข้าไปตีกันแล้วกัน <laughs> ออก <laughs> มาไปตีแพ็คธรรมดานะครับ อ่ะเอ้ยปลดล็อกนกดีฟ่าเออเอิร์ธชาร์ติ้งนะครับอ่ะเอาอันนี้ดีฟ่า <laughs> เล่นของที่มันง่ายๆก่อนนะครับอ่า <laughs> เมื่อเช้าไม่ว่างไงเพิ่งจะมาว่างตอนนี้นะครับอ่าผมก็จะเอาตัว ไม่เอาไม่เอามันแข็งแกร่งเกินไปเดี๋ยวผมก็จะเอาตัวนี้ก่อนอ่าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ อ่าแล้วก็ตัวนี้โอเคก็น่าจะปรับได้หมดแล้วละก็คิดคร่าวๆไว้เฉยๆนะว่าน่าจะปรับได้แต่ไม่มั่นใจเท่าไหร่เลย <laughs> พูดเลยว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่เลยแต่ก็ให้มันสูสีดูดีไงอ่ะไปลุย ห้าแสนเลยนะเฟ้ย damage เราก็น้อยฝ่าเลือดเราก็น้อยฝ่านะเห็นไหมร้อยห้ามันร้อยสิบหกนะผมก็จะ อ่าป้องกันหนึ่งเนี่ยไม่ป้องกันตายนะครับ <laughs> สภาพนี้ถ้าไม่ป้องกันนี่ตายแน่ๆเลยนะครับเออ มันจะทำอะไรผมอยากเอ้าไม่กล้าทำอะไรเลยอะโถ่เอ้ย ไม่ได้เรื่องอ่ะผมจะทำอย่างนี้นะครับ เฮ้ยมันป้องกันสองเลยตายแล้ว <laughs> นี่ถ้ามันโจมตีสองผมไปเลยนะครับบ้าจัดจัด เฮ้ยก็ได้ตัวอยู่อย่างงี้ <laughs> stack ผมสมบูรณ์แล้วนะครับอ่ามันเกรงใจเซราท็อปว่ะกลัวเซราท็อปจัดจัดเอาแล้วมันมีสี่ทีนี้มันใส่แน่ผมคิดเอาไว้ ใส่ไหมโจมตีสี่ผมไปแล้วนะครับ ตาม <laughs> กระเด็นไปเลยเซราท็อปขอบใจมากเซราท็อปนายทำได้ดีแล้ว เดี๋ยวที่เหลือพวกฉันจะจัดการเองโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามมึงโจมตียันสี่เลยเหรอแล้วก็ เอ่อโอ้โหตายแล้วต้องป้องกันไหมเนี่ย อ่าไม่ป้องกันอะมาเก็บไว้ให้ตัวสุดท้ายเลยนะปาโลโลปัส <laughs> ชื่อเรียกโคตรยากปาโลโลปัสตายซะเถอะ <laughs> หมา อีกตัวหนึ่งโอ้โหเวลร้อยสี่สิบเก้านะเนี่ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย โคตรจะเลเวลมาเลยโจมตีสองเฮ้ยมันรู้แก้วได้ไงอะแต่เราไม่ตายนะโอเค มันเหลือสองใช่ไหม <laughs> อย่างนี้ก็เสร็จโกเดเหลือสองใช่ไหมเราก็จะ โจมตีหนึ่งโจมตีสอง โจมตีสาม โจมตีสี่ โจมตีห้า โจมตีห้าพอแล้วเราก็อ่าเก็บไว้สาม <laughs> เฮ้ยได้ด้วยอ่ะตายซะอย่าอยู่เลยปั๊ม เรียบร้อยโอเค แต่ทำให้กูเสีย stack ไปต้องห้าชิบหายแล้วมันเอานกอ้วนมาเล่นนะครับเฮ้ยมันก็มีแค่หกไม่เท่าไหร่นะครับมาเลย <laughs> ยังไงแกก็ต้องโจมตีฉันยันโอ้โจมตีสี่เองอ่ะโอ้ฉลาดจะจัดเหลือสองนะครับ เรามีเจ็ดวะ <laughs> บ้าวัดใจกันนะครับแต่ผมว่าล้มได้อยู่แล้วแค่ห้าเนี่ยโอเค โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามอุ้ยสามก็ล้มได้แล้วอ่ะเอาให้หมดแม็กจัดการมันพาลงลงปั๊บเอาให้มันปวดหัวไปเลยนี่นะให้มันรู้จักกันไปว่าพาราเป็นยังไงโอเคเรียบร้อย <laughs> พาราเซตามอนชนะแล้วนะครับอืม อาชืบกลับเข้ามาแล้วก็พร้อมกับเด็กดื้อเลยทีเดียว <laughs> อ่ะไปไปปั๊มเด็กดื้อซะหน่อยนะครับอ่ะ เฮ้ย นี่มันตัวเด็ดของเราเลยไม่ใช่เหรอบานแฉ่งนะครับเจนสองนะครับดูซิว่าจะให้เท่าไหร่อะซึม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 เทรน อ่ะผมต้องขอเบาเสียงหน่อยนะครับเสียงพูดนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าผมอัดนอกสถานที่นะครับ ไม่ไม่มีเวลาว่างไงเรื่องของเรื่อง <laughs> ดังนั้นถ้าพูดดังเกินไปนี่เดี๋ยวชาวบ้านจะแตกตื่นได้นะครับโอเค เอ้ยซัมเอาเป็นว่าอ่าเป็นอะไรอ่ะจูราสิตสัญจร <laughs> นะช่วงนี้สัญจรจะจัดซึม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 โอเค มาเลย <laughs> อู้ให้น้อยจะจัดเลยให้ห้าสิบเองวันเนี้ย ตึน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 โอ้โหเกือบเต็มหลอดอ่ะ กูว่าให้ร้อยแค่ร้อยสิบห้าแน่ๆอะซัมอะซัมตึนตึนตึน กูร้อยสิบห้าโถ่เอ้ยเป็นวิบวับซะซะเปล่าให้แค่นี้ <laughs> เหงาเลยอะโถ่เอ้ย อ่ะก็กลับเข้าไปลุยกันต่อดีกว่านะครับโอ้โหแพ็คเยอะแยะเลยวันนี้ไม่รู้จะเลือกตีอะไรดีแต่ว่ายังไงต้องปลดล็อกตัวนี้ให้ได้เลยนะครับเฮ้ยเหมือนเดิมเลยว่ะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่ <laughs> กล้าพูดเลยว่าไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่เหมือนเดิมเลยว่ะผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ไปก็แล้วกันอ่าถือว่าไม่รังแกกันมากเอาอย่างนี้แล้วกัน <laughs> ไปลุย อือหือก็แจกการ์ด common นะครับอืมใช้ common แบบว่าตัวตะกี้ <laughs> อาจจะ common ก็ได้นะเราไม่ได้ดูเลยนะว่า common หรือเปล่าอ่าผมก็จะ อืมทำอะไรดีอะ เก็บไว้หนึ่งดีกว่ายังไงเราก็ไม่ตายอยู่แล้วเพราะเรามันอึดทนไง <laughs> เรามันอึดทนไงจะบอกง่ายไม่ตายง่ายๆอยู่แล้วนะครับอืมเฮ้ยโจมตีสองใจมันได้ว่ะชิบหายแล้วโอ้โหเกือบตายเหลือร้อยเก้าสิบห้านะครับเฮ้ยยังรับ damage ได้อีกทีนึง เพราะว่าเรามันแข็งแกร่งไงป้องกันหนึ่งก็พอนะครับแล้วก็เก็บไว้สอง <laughs> ทีนี้ stack แกก็ไล่ฉันไม่ทันแล้วตาหน้า stack ฉันก็เต็มแล้วโจมตีสองยังอยู่ บอกแล้วว่าแข็งแกร่งจะจัด <laughs> ตายไปเลยฝ่ามันแกอย่าอยู่เลยนะอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามไปแล้วนะครับแล้วก็ ไม่ป้องกันเพราะว่าป้องกันไม่อยู่แล้วล่ะตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> ไอ้พวกตกบ่อเออนี่นะเรียบร้อยถีบหน้าก็ให้นะครับอืม <laughs> มาเลยฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วไอ้นกจักรพรรดิจักรพรรดิเปล่าเพราะมีมงกุฎยังไงเห็นไหม <laughs> หัวตั้งเป็นเหลี่ยมๆเลยทีเดียวเออโจมตีสามนะครับ หมด stack ไปโอเค <laughs> ก็ทำได้แค่นี้นะครับอืมมาเลยนาโตเซราท็อป ฟิตมันลูกพ่ออย่ามันไว้โจมตีหนึ่งโจมตีสอง โจมตีสามอุ้ยพอเลยอ่ะให้ตัวสุดท้ายได้ใช้ไม้ตายนะครับแกลิมีมัดนะครับ <laughs> ฟิตมันนี่หน่อยซ้ำเข้าไปโอเคเรียบร้อยล้มทั้งยืนไปเลยนะครับ เฮ้ยเราจะตีแย่งตัวนี้กันหรือเปล่าวะ <laughs> เออตัวนี้แหละใช่ไอหัวไม้ฟาดนี่แหละใช่ไหมโอเคโจมตีเจ็ดเลยนะเพราะว่ายังไงมันก็ผ่านไม่อยู่อยู่แล้วตายซะ <laughs> ไม่ได้เห็นไม้ตายนะโตเซราท็อปมานานแล้วนะ วิ่งเข้าไปโอ้โหพอจะฟิตได้อืมจอนี่เอียงเลยทีเดียวโอ้โห ดังตั้ม เรียบร้อยลงไปนอน <laughs> ชนะแล้วเว้ยชนะสองทีแล้ว ถึงจะเจ็บใจจากลีกนะครับแต่ว่าก็สะใจอยู่ตรงนี้ <laughs> เรียกว่าไล่ถลุงกันอย่างเมามันเลยนะครับอ่าเอาอุ้ยมันแข็งแกร่งขึ้นมาหน่อยแบบมันไม่แข็งแกร่งเลยว่ะเท่าเดิมหมดเลยนะเนี่ยอ่าเราก็จะเอาเป็นอ่าเอาล้มง่ายๆเลยเอากำจัดง่ายๆนี่แหละ <laughs> ไปะ ผัดกันเป็นพระเอกไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะทำอะไรมันดีอะไม่ทำอะไรเลยนะครับอ่ะมา <laughs> สี่ร้อยมันยังล้มฉันยากเลยแล้วตัวนี้เลือดต้องห้าร้อยเนี่ยโอเค ไม่โจมตีนะครับอ่าผมป้องกันหนึ่งก็แล้วกันเผื่อรอด เฮ้ยชิบหายแล้วถ้าโดนสามผมไปเลยนะเนี่ย <laughs> มีเปอร์เซ็นต์ไปสูง โอ้ยโจมตีสองยังอยู่นะครับโดนแค่หนึ่งอะซัม <laughs> ไม่สะเทือนเลยโถ่เอ้ยได้แค่นี้เองอ่ะเต็มแล้วนะครับเก็บมันให้เต็มโอเค <laughs> ดิโพดูคัตป้องกันมันไว้อย่าให้มันทำอะไรเราได้โอ้โจมโจมตีสามไปแน่เลย เฮ้ยยังอยู่โอเค เล่นกันอย่างนี้ก็ได้เอาเลย <laughs> โจมตีให้สุดเหนียวถ้าคิดว่าแกทำได้แค่นี้มาเดี๋ยวตาหน้ามันมีหกแน่ๆนะครับอุ้ยมันไม่มีหกแล้วว่ะมีห้านะครับ เสร็จโกทีนี้ถ้ามันโจมตีห้าผมส่วนเลยอ่ะส่วนรอส่วนเต็มที่เฮ้ยเป็นไงหลงกล <laughs> นั่นไงเอาสิมาเลย <laughs> เสร็จโกแล้วทีนี้เตรียมตัวตายได้ โจมตีสามก็พอนะครับแล้วก็ป้องกันหนึ่งเผื่อรอด <laughs> เอามีเปอร์เซ็นต์รอดได้นะบางทีมันโจมตีสองผมรอดนะจะบอกให้ แหละแหละลงแหละลงไปนอนเลย <laughs> เฮ้ย นี่มันนกตัวผู้ใช่ไหมตะกี้มันนกตัวเมียดูขนหน้าอกมันซะก่อน <laughs> นี่บ่งบอกเลยว่าเป็นตัวผู้โจมตีสี่นะครับจิบหายแล้วตัวผู้เล่นงานผมซะแล้วล้มยักษ์เลยทีเดียว มา <laughs> เออในเกมเนี้ยโหตัวเนี้ยน่าอาพับที่สุดเลยนะเป็น common เอ้ยไม่ใช่เป็น common เป็น rare ที่แบบผสมกับใครก็ไม่ได้โหผมนี่เหงาเลยอะพูดง่ายๆ โบตัวนี้ซะเต็มที่ <laughs> อีโวจน level max เลยแต่ว่าเราก็ต้องมี max ทุกตัวเพราะว่ามันเป็นจุดขายของเราโอเค <laughs> เราเล่นเกมนี้ก็เพื่ออย่างนี้แหละครับต้องมาเก็บให้เป็น level max ทุกตัวนะครับมาเลย <laughs> มันท้าทายดีไงก็อยากจะรู้ว่าเวลสุดท้ายมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับอืมแล้วถ้าเราเก็บได้ครบแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับจัดการมันไปเลยดีกว่าลูกพ่อยาวไว้ละ เออมาสองตัวก็พอแล้วมั้งเนี่ยเอามาเยอะกันไปนี่นะมงก็ให้สองทีติดนะครับสุด โอเคชนะแล้วนะครับ อ่ะต้องขออภัยอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าที่ว่าผมต้องจำกัดเสียงตัวเองหน่อย <laughs> เพราะไม่จำกัดไม่ได้นะครับอ่าไปปราบเด็กดื้อหน่อยละกันอ่า ดี เอ็น เอ ก็สำคัญนะเพราะว่าที่อัดนอกสถานที่นะครับ <laughs> เรียกว่าจุลศิษย์สัญจรนะครับโอเคโอเคมา มาเลย สิบว่าตัวนี้สงสัยจะได้เยอะ ร้อยสิบห้าอีก <laughs> เออกูว่ามีสิทธิ์นะเนี่ยร้อยสิบห้าอีกว่ะยี่สิบเฮ้ยมีร้อยสิบห้าแล้วสภาพนี้ ซัมโอ้ช้ามากโอ้มันกะให้เราได้ไง เนอะมันตั้งใจให้แบบว่าอุ้ยชิบหายแล้วโอ้โหพลาดได้ไงวะเนี่ยโอ้โหคำรามเลยอ่ะ สงสัยจะไม่ได้เยอะละจึงจึงจึงตึงตึงตรึนได้สิบโอ้โหกลับมาตั้งต้นสิบใหม่ ตายแล้วทีนี้ได้ร้อยสิบห้าแน่จึงจึงจึงซึม พูดเยอะเกินไปไงก็เลยผิดพลาดนะครับโอเคเลยมาคูณใหม่เลยอะจึมอะจึม อะจึมอะจึมอะจึมโอ้โหหมดพอดีได้หกสิบปะโถ <laughs> เฮ้ยเครียดเลยได้หกสิบเท่านั้นนะครับอือ เออไม่ต้องลีลาหรอกออกเถอะ <laughs> อ่ะมายกสุดท้ายแล้วนะครับยังไงการ์ดใบนี้ต้องเป็นของผมอย่างแน่นอนนะครับนกอันสวยงาม <laughs> จะเป็นของใครไม่ซะต้องเป็นของฉันเท่านั้นอ่ะเข้าไปเลยนะครับยกสุดท้ายแล้วมาหูยวิวัฒนาการมาแล้วอ่ะทีนี้มันต้องมีทีเด็ดบ้างละเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ตัวนี้ <laughs> เอาไปเยอะไปอีกแล้ว โอ้โห ค่อยดูดีขึ้นหน่อยค่อยเข้าท่าเข้าทีหน่อย <laughs> อ่ะไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นนะครับมาเลยมีห้าร้อยสี่สิบสามนะครับยังไงก็ไม่ตายแน่ๆ <laughs> ฉันก็บิดมาเหมือนกันแต่บิดมาไม่สุดหรอกเพราะว่ารถฉันมันไม่แรงเออซึม ได้แค่นี้เอง นี่ตั้งใจแล้วใช่ไหม <laughs> ตั้งใจแล้วยังทำได้แค่นี้เองเหรอ ไม่ป้องกันใดๆเลยนะมาเลย <laughs> ฉันจะไม่ป้องกันแกเลย ต่อไปนี้จะไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้น นั่นไงเห็นไหมบอกแล้ว เฮ้ยอันนี้ไม่ได้วะต้องป้องกันแล้วมั้งไม่ป้องกันบอกแล้วเราเล่นสายนี่เลย สายโจม <laughs> อดใจไม่ไหวต้องโจมนะมาเลยลองดูซิว่าถ้าผมไม่ป้องกันเลยผมจะชนะไหม <laughs> แพ้กูว่าแพ้ โจมตีสองยังอยู่นะผม <laughs> ม้วนเสือกลับบ้านไปได้เลยขอบอก <laughs> นี่ขนาดเล่นสายโจมตีนะผมจะไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้น มาลองดู ซ้ำเรียบร้อยวู้ไปแล้วหนึ่งแจ๋วแจม <laughs> มา มาลองวัดใจกันดู ไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นนะครับอ้าวโหได้โจมอีกแล้วว่ะโอ้โหได้โจมต่อเนื่อง <laughs> เฮ้ย เฮ้ยตายสิอย่างเงี้ยโอ้โหเกือบตายอะเลยยี่สิบเอ็ดนะครับ เฮ้ยเดือดจัดๆชิบหายเราโดนแน่ๆนะครับโจมตีห้า โจมตีห้ายิงด้วยมันนับ stack เลยนะครับ ตายบอทอยู่นี้ฉลาดจัดๆนะครับ เฮ้ยแต่มันเหลือหนึ่งเองยังไงก็ ยังไงก็ตายวะ <laughs> อ่ะผมจะไม่ป้องกันนะครับดังนั้นผมเหลือ stack ไม่ได้นะครับผมจะต้องทำอย่างนี้นะครับโจมตีสี่เลยนะครับ <laughs> เพราะไม่เหลือ stack ไงนี่นะนี่นะกัดเข้าไป เป็นไดโนเสาร์กินพืชแต่กัดนกซะงั้นนะ <laughs> มาอ้วนพีตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าปราบตัวนี้ได้ก็ได้การ์ดแล้วนะจ๊ะมาเลยโจมตีห้าแน่ๆอยู่แล้ว เอาไม่โจมตีห้าอย่างนี้ก็หมด max สิโอ้โหชนะซะงั้นนะพาโรโลปัส <laughs> จัดการมัน ขอมงสักทีเถอะโอเคสองทีเรียบร้อยสามพันห้านะครับเอือลงไปนอนกองบอกแล้วส่งการ์ดมาดีๆก็ไม่เชื่อ อ่าสิ่งที่ดีที่สุดของแพ็คพวกนี้ก็คือ <laughs> ใครจะไปรู้ว่ามันมีแบงค์อยู่ข้างในยังไงล่ะ นี่ไง โอเค ห้าสิบแบงค์นะครับ แล้วก็บุ้ยได้ของฟรีดีทั้งนั้น โอ้โห เจ ดับเบิลยู อีก อะไรก็ดีทั้งนั้นปลดล็อกชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่านยากเหลือเกิน <laughs> แต่ก็ดีใจนะครับ เออใกล้แล้วว่ะ อุ้ยขาดแค่หกเท่านั้น ตีแม่งให้หมดเลยดีฝ่า <laughs> เออไหนๆลีกก็ไม่ได้เล่นแล้ว เดี๋ยวเล่น Clash of Titan ดีฝ่านะไหนๆก็ <laughs> เฮ้ยดูดิมีอะไรมั่งเอ้ยซ้ำถามว่าเอาไปทำไง <laughs> อ่าถามว่าผมมา อีโวไปทำไมนะครับ ก็ไฮบริดไง <laughs> เลิกใจจะไฮบริดนะครับ ก็เลยต้องอีโวกันซะหน่อย <laughs> ชมโอเค แต่ก็คงไม่ทันลีกแล้วล่ะอ่ะขอเก็บของหน่อยก็แล้วกัน ไหนๆก็เสียเวลาแล้วนะครับจำเฮ้ยไกลอีกแล้วอ่ะใกล้จะซื้อได้ตัวหุยผ่านหมดเลยอ่ะ ได้จาก เจ ดับเบิลยู วันนี้ เอาแล้วนะครับหืม โอ้โห ยังไม่ได้ใกล้เคียงเลยว่ะ เราจะได้เล็กซี่ตัวที่สองไหมเนี่ย ไม่มีเปอร์เซ็นต์เลยวะ <laughs> ยังห่างไกลมากเลยเลยแต่ว่ายังเหลือต้องสิบสามวันนะ อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับอ่าขาดอยู่อีก โอ้โหหกพันเลยเหรอ โอ้โหขาดไม่ถึงเว้ยห้าพันฝ่าๆนะครับอ่ะก็ยังมีโอกาสอยู่นะอ่ะพอดีฝ่านะครับ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ แล้วก็อ่าฝากให้กำลังใจทุกคนนะ ที่แบบว่าไม่ได้ตีลีกนะครับ เหมือนพี่นะครับ พี่ก็ไม่ได้ตีลีก ดังนั้นก็ฟาร์มไปนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ รอลีกหน้านะครับ <laughs> รับรองว่ามันต้องให้เราตีอย่างแน่นอน <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ แล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะ ฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะ ส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคน แฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย